สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เป็นวันอังคารที่ 3 กันยายน เราระลึกถึงนักบุญเกรโกรี พระสันตะปาปา และนักปราชญ์แห่งพระศาสนาจักร วันนี้ก็มีฝนตกลงมา พรำๆนะครับ อากาศก็ เย็น สดชื่นอยู่พอได้ ไม่มีลมพัดแต่ก็มีสายฝนชุ่มฉ่ำ ทำให้ ต้นไม้ก็ได้รับความชุ่มชื่น ไปในตัวด้วยหลังจากแห้งแล้งมาหลายวันเหมือนกัน ชีวิตคริสตชนก็จำเป็นจะต้อง ใช้พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ชุบชูกำลังใจ ชุบชูจิตใจ ให้ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา แห้งแล้งเมื่อไหร่ปีศาจร้ายก็จะคอยโจมตีจะเข้ามาครอบงำอย่างทันท่วงที ต้องให้หัวใจเต็มไปด้วยพระวาจา เต็มไปด้วย การภาวนา เต็มไปด้วยการเข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ รับศีลอภัยบาป รับศีลมหาสนิท อย่าได้ขาด ในแต่ละ วันเวลาของชีวิตคริสตชน จะต้องเติมองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เต็มอยู่ตลอดเวลา ในจิตวิญญาณอันอ่อนแอ ในจิตวิญญาณที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ อยู่ในทุกนาทีของชีวิต วันนี้ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากจดหมายของนักบุญเปาโล ที่ท่านเขียนไปถึงชาวเมืองโครินธ์ ฉบับที่1 <coughs> ขอโทษครับ ในบทที่2ข้อ10ขอถึงข้อ16และพระวสารของนักบุญลูกาในบทที่4ข้อ31ถึงข้อ37วันนี้นักบุญเปาโลได้บอกกับ ชาวเมืองโครินธ์ นักบุญเปาโลได้แบ่งคนออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ ไม่ได้แสวงหา ไม่ต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งที่นักบุญเปาโลได้เทศสอน ไม่ต้องการรู้จักองค์พระจิตเจ้าว่าเป็นอย่างไร เขาเหล่านั้นปิดหัวใจ และก็ยัง มองไปว่าผู้ที่มีพระจิตเจ้าประทับอยู่ในจิตวิญญาณ เป็นเรื่องโง่เขลา เขาไม่มีหลักยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ชีวิตจึงไม่เกิดความสุขที่แท้จริง ผิดกับผู้ที่มีองค์พระจิตเจ้า มีอยู่ในหัวใจ เขามีหลักยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ การที่นักบุญเปาโลได้บอกว่าสำหรับผู้ที่ดำเนินชีวิตโดยมีพระจิตเจ้าประทับอยู่ เขาเข้าใจพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเข้าใจ นำพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต นี่แหละครับความสุขที่แท้จริงเกิดจาก องค์พระจิตเจ้า ให้บุคคลที่ตอบรับพระจิตเจ้าได้มาเป็นคริสตชน เข้าใจถึงพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและดำเนินชีวิตโดยอาศัยพระวาจา ขององค์พระเยซูเจ้า ไม่มีความสุขใดจะเสมอเหมือนเท่ากับความสุขที่ได้เรียนรู้พระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และได้นำพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต พระภารกิจแห่งความรักขององค์พระเยซูเจ้านะครับในพระวสารของนักบุญลูกา คงทรง พระดำเนิน เป็นแนวเชิงรุกนะครับ เข้าไปในทุกที่ ในทุกหมู่บ้าน เพื่อสั่งสอนและบำบัดรักษา ด้วยพระฤทธานุภาพ ทั้งคำพูดและการสัมผัสอย่างอ่อนโยน ไม่เว้นแม้แต่ในวันสะบาโต อันเป็นวันต้องห้าม ของ ชาวยิว องค์พระเยซูเจ้าทรงทำลายปีศาจร้ายและพรรคพวกของมันนะครับ ที่คอยชักจูงชักนำ ให้ผู้คนหลงผิด ไปเดินในทางแห่งความชั่วร้าย ทำลาย ปีศาจร้าย แล้วก็ คนที่เดินหลงผิดแล้วถูกของของโลกครอบงำจิตใจ ผมได้ทรงทำลายและวันนี้ผมก็ทรงทำลาย ชายที่ถูกปีศาจร้ายเข้าไปสิงอยู่ชักนำให้เป็นพวกของมัน ผู้คนในสารธรรมก็เห็นการกระทำขององค์พระเยซูเจ้า แล้วก็สงสัยว่าพระองค์คือใคร ทำไมจึงมีอำนาจ และพระอานุภาพขับไล่ปีศาจร้ายได้ ทุกคนได้เห็นนะครับ แล้วก็พูดคุยกันว่า ทำไมพระองค์จึงมีอำนาจและพระอานุภาพขับไล่ปีศาจได้ ก็จะมีสักกี่คนนะครับ ที่เห็นกับตาเช่นนี้แล้ว ต้องการที่จะติดตามองค์พระเยซูเจ้า ก็ไม่ทราบว่าจะมีสักกี่คนแต่เขาเห็น เขารู้ว่าพระองค์ทรงขับไล่ปีศาจได้ด้วยอำนาจและพระอานุภาพของพระองค์ แต่เป็นเรานะครับคริสตชน เราเห็นเราเรียนรู้เราเข้าใจเราเลือกแล้ว จึงขอติดตามองค์พระเยซูเจ้าไปตลอดชีวิตโดยมีพระจิตเจ้าคอยช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้ เช้าอันสดใสในวันอังคาร จึงเป็นวันที่ เราทุกคนมีความสุข เพราะเราเลือกแล้ว เรารู้เราเห็นเราเข้าใจเรามีพระจิตเจ้าแล้ว พระจิตเจ้าคอยช่วยเหลือให้เราเรียนรู้พระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เรียนรู้พระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า สุขใดจะเสมอเหมือน วัตถุสิ่งของฝ่ายโลก ไม่สามารถจะเป็นความสุขที่จีรังยั่งยืนได้ สำหรับนักบุญเกรกอรีพระสันตะปาปา และนักปราชญ์แห่งพระศาสนาจักรนะครับ ผมได้อ่านประวัติของท่านแล้ว จากศูนย์คำสอนของกรุงเทพนะครับ ก็แบบอย่างของแบบฉบับของนักบุญเกรกอรีพระสันตะปาปาและนักปราชญ์ของพระศาสนาจักรมีดังนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ ท่านเข้าถึงความสุขที่แท้จริงของชีวิต ละทิ้งตำแหน่งหน้าที่ฝ่ายโลกเป็นนายกเทศมนตรี เรียนรู้แล้วว่าตำแหน่งหน้าที่ฝ่ายโลกมิใช่ความสุขที่แท้จริงของชีวิต ท่านไปใช้ชีวิตเป็นฤาษีอย่างสงบ ข้อที่2นะครับ แบบฉบับของท่าน ท่านเข้าใจถึงพลังของการภาวนา นะครับ เวลานั้นแม้พระสันตะปาปาในสมัยนั้นก็ต้องสิ้นพระชนม์เพราะโรคระบาด ท่านจึง หลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสันตะปาปาแล้ว ท่านเรียกร้องให้ประชาชนทุกคนมาร่วมใจกันภาวนาวอนขอพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้โรคระบาดนี้ผ่านพ้นไป ท่านเข้าใจถึงพลังแห่งการภาวนา ได้ผลเสมอ นะครับ ข้อที่3นะครับ ท่านเข้าใจถึงหน้าที่ของผู้อภิบาล ท่านเขียนสมณสาร เพื่อที่จะ ให้กับผู้อภิบาลพระสังฆราชพระสงฆ์ได้เรียนรู้ว่า แท้ที่จริงแล้วตนเองจะอภิบาล ฝูงแกะขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไร ท่านเข้าใจนะครับ เพราะว่าพระสังฆราชพระสงฆ์เป็นผู้มีอำนาจ ปกครองรองลงมาจากท่านนะครับ ท่านก็ได้ ออกสมณสาร ข้อที่4นะครับ ท่านมีชีวิตแบบสมถะ และอดออมไม่ฟุ้งเฟ้อไปกับของของโลก เพราะว่าตั้งแต่ต้นท่านเป็นฤาษี ฤาษีก็เป็น ผู้ที่อดออม ทั้งกายและใจอยู่แล้วนะครับ ข้อที่5นะครับ ท่านต่อต้านการแสวงหาผลประโยชน์จากศาสนา ท่านต่อต้านนะครับ นำศาสนามาอ้างเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องท่านต่อต้านบุคคลเหล่านี้ ท่านยังต่อต้าน ให้ ผู้ที่อยู่ในพระศาสนาจักร ได้ รู้จักบังคับตนเอง อย่าไปปล่อยตัวปล่อยใจ ไปตามความโลภโกรธหลงกิเลสราคะตัณหาต่างๆ ท่านต่อต้านคำสอนผิดๆและเรื่องความอยุติธรรม นะครับท่านต้องการให้ ในพระศาสนาจักร ใน ฝูงแกะที่พระองค์ทรงดูแลผ่านทางพระสังฆราชและบรรดาพระสงฆ์ มีความยุติธรรมเท่าเทียมกัน ต่อต้านเรื่องของความไม่ยุติธรรมในสังคม ข้อที่6นะครับท่านส่งเสริมด้านพิธีกรรม เป็นต้นดนตรีศักดิ์สิทธิ์และบทเพลงแกโกเลียนที่เราได้ยินได้ฟังกัน เป็นบทเพลงที่ไพเราะ ไม่เท่านั้นนะครับยังชวนให้ใจของเราล่องลอยไปสู่องค์พระผู้เป็นเจ้า ชวนให้หัวใจของเรามีพลัง ในการดำเนินชีวิตที่จะต้องทนกับความทุกข์ยากลำบากต่างๆด้วยอาศัยบทเพลง เป็นความใกล้ชิดสนิทสัมพันธ์กันระหว่างเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือบทเพลงเกรโกเรียนนั่นเอง ข้อที่7นะครับ ทุกคนในพระศาสนาจักรนะครับเป็นต้นผู้มีอำนาจ ตั้งแต่ พระองค์ลงมาจนถึงพระคาร์ดินัลพระสังฆราชพระสงฆ์ ทุกคนในพระศาสนาจักรเป็นผู้ดูแลทรัพย์สิน ของพระศาสนาจักรไม่ใช่เป็นเจ้าของนะครับ มีเงื่อนไขว่าดูแลทรัพย์สินของพระศาสนาจักร ไม่ใช่เป็นเจ้าของภายใต้เงื่อนไขก็คือ เป็นความรักของพระคริสตเจ้า มีไว้เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ที่เจ็บป่วยสิ้นหวังหมดกำลังใจ ทรัพย์สินทุกอย่างมีไว้เพื่อช่วยเหลือผู้ยากจนข้นแค้น มิใช่มีไว้เพื่อที่จะ ชื่นชมมีไว้เพื่อที่จะแสดงความเป็นเจ้าของ ข้อที่8นะครับ ท่านเป็นผู้ปกป้องสันติสุขของความเชื่อ แม้ว่าทางฝ่ายโลกจะมีสงครามเกิดขึ้น แต่ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งความเชื่อของบุคคล เป็นต้นพระศาสนาจักรคาทอลิก ท่านเป็นผู้ปกป้อง ให้ชุมชนแห่งความเชื่อ จิตวิญญาณของผู้มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้ามีสันติสุข อย่าให้ผู้ใด เรื่องของฝ่ายโลกสงครามฝ่ายโลกมาเบียดเบียนสันติสุขของบุคคลเหล่านี้ นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ใน การดำเนินชีวิตคริสตชนนะครับ แล้วก็ พระสันตะปาปาเองก็มีอำนาจสูงสุด สำหรับ การออกกฤษฎีกาต่างๆไม่สามารถที่จะออกโดยพลการ ต้องขึ้นตรงกับพระองค์ให้พระองค์ได้ทรงอ่านและพระองค์ได้ทรงศึกษาว่ากฤษฎีกาที่จะออกนี้ เหมาะสมหรือไม่อย่างไรต้องมีลายเซ็นของพระองค์เท่านั้น เพื่อจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันในพระศาสนาจักร ท่านช่วยเหลือเด็กๆนะครับชาวอังกฤษให้หลุดพ้นจากการตกเป็นทาสเด็กนี้ถือได้ว่าเป็นความโหดร้ายทารุณที่สุดที่มนุษย์พึงกระทำสุดท้ายแล้วท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของนักร้องนักวิชาการและคุณครู ชีวิตของคนคนหนึ่ง มีแบบฉบับได้มากมาย ชีวิตของเราแต่ละคนก็ต้องมีแบบฉบับเพื่อ ครอบครัวลูกหลาน ชุมชนสังคม และประเทศชาติต่อไป ผมเชื่อแน่ว่าเราทุกคนก็มีแบบฉบับเฉพาะตัวของเราที่จะช่วยส่งเสริมความดีของกันและกันได้ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับแล้วเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ